I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนั้นก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในจ้องป่าปอน PG นะครับเนาะเออวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมแปะนอนนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นตามเทคนิคของคนดูนะครับเนาะเออคนดูขอมานะครับว่าให้ไปยี่สิบคูณยี่สิบนะครับก็คือว่าหมุนวงล้อนะครับไม่ได้ยี่สิบหมุนแล้วก็ยี่สิบคูณนะครับเนาะเอออ่ะโอเคไปผมก็จะขอซื้อไปเบสสี่สิบเลยนะครับขอซื้อไปมาละ สองพัน เลยแล้วกันนะครับเนาะเออแต่ปกตินะครับเกมแปะนอนนะผมก็จะไม่หมุนวงล้อนะครับตามเทคนิคผมนะเออเทคนิคผมนะครับคือไม่หมุนวงล้อนะครับแต่นี่นะครับคนดูก็ขอมาให้ผมหมุนวงล้อนะครับให้ได้ยี่สิบคูณยี่สิบนะครับมาไปตามคำขอนะครับก็จะใช้เทคนิคนะครับในการหมุนข้างบนนะครับสามรอบนะครับแล้วก็ข้างล่างสองรอบนะครับแล้วก็ไปข้างบนอีกสามรอบนะทุกคนนะเออถ้ามันลงหลุมดำก็คือจบนะครับเรียบร้อย <coughs> เต็มคาราเบลไม้แรกโดนไปแล้วนะครับเนาะอ่ะกดหยุดไปเลยนะครับโอ้โหมาไม้แรกก็โดนเลยนะครับนะไม่ง่ายๆนะครับทุกคนนะยี่สิบคูณยี่สิบนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับนะถึงยี่สิบแล้วก็คูณยี่สิบนะทุกคนนะโอ้โหอ่ะโอเคนะครับมาข้างบนสามรอบไปก่อนนะครับอ่ะโอเคแล้วก็ไปข้างล่างนะครับอีกสองรอบนะครับแล้วก็เราก็ขยับมาข้างบนอีกสามรอบเหมือนเดิมโอ้โหอะไรวะ <coughs> ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับอ่ะขอหยุดไปเลยนะครับอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูหรืออยากดูเกมอะไรคอมเมนต์มานะครับนะเออแล้วก็ที่สำคัญก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับอ่ะโอเค <coughs> ขออภัยนะเจ็บคอไม่พูดเยอะนะครับเออเต็มคาราบิลนะครับนะ <laughs> วันนี้เราก็มาหมุนตามเทคนิคคนดูนะครับอ่ะขอมาจัดไปนะครับยี่สิบ ยี่สิบนะฮะโอ้โหเกือบขิดอ่ะไปอีกแล้วก็ไปข้างบนอีกสามรอบเหมือนเดิมนะครับอ่ะโอเครอบนี้ถือว่ามาได้สวยนะครับไปข้างบนสามรอบนะครับรอบที่หนึ่งรอดนะครับรอบที่สอง โอ้โห เต็มกาลาเบลนะครับถือว่า ไม่ไม่แจ๋วว่ะทุกคนเอ้ย อ่ะขออย่าไปเบ็ดแปดสิบเลยนะครับซื้อไปไม้สี่พันเลย อ่ะผมไม่หมุนดีกว่านะครับไม่หมุนดีกว่านะครับทุกคนอ่ะไปลองไม่หมุนบ้างนะครับเราลองไม่หมุนบ้างนะครับ ลองไปแบบเทคนิคผมนะครับนะเออ เทคนิคผมคือไม่หมุนวงล้อนะครับลองลองบ้างมาก็ไปสวยไหมล่ะ ไม่จำเป็นต้องหมุนเลยนะเอาจริงๆนะครับแต่คนดูขอมาก็ต้องจัดไปนะครับ นี่เป็นไงล่ะ เต็มกาลาเบลนะครับพันสี่นะครับไม้แรกเออ นี่เป็นไงล่ะพันหกนะครับเป็นไงเต็มกราฟไปดิเต็มกราฟไปดิทุกคนอะไรต่อ อือหือเต็มกาลาเบลนะครับผม <laughs> ไม่ต้องหมุนก็แตกนะครับสำหรับเกมแปะนอนนะครับอัตราการจ่ายมันก็สูงอยู่แล้วนะครับทุกคนนะเออ ไม่จำเป็นเลยนะครับพูดได้เต็มปากว่าไม่จำเป็นต้องหมุนนะครับไปหมุนให้เสียงทำไมนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปตามเทคนิคคนดูเหมือนเดิมนะครับ หมุนให้ได้ยี่สิบรอบนะครับ อ่ะอีกหนึ่งรอบ โจ๊กก็ไปก่อนสวยๆหน่อย เออยาวไปวัยรุ่น โจ๊กก็ไปดิ <laughs> โอ้โหไม่ได้อะไรเลยวะเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยวะเนี่ย โอ้โหเอาใหม่นะครับ <laughs> อ่ะโอเคสี่พันเก้านะครับถ้าเราไปเบียดร้อยซื้ออะไรซื้อห้าพันนะครับต้องการไปเบียดร้อย โหย ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเนาะ อ่ะโอเคอีกสองรอบถ้าไม่มาก็ต้องไปเบสแปดสิบเหมือนเดิมนะครับ ไม่พูดเยอะเออ เออจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับสิบไม่มาบักปอบเลย โอ้โหบักปอบ อือหืออ่ะโอเคไปเบสแปดสิบเหมือนเดิมนะครับ อ่ะโอเคซื้อไปเลยนะครับสี่พันหยุดไปเลยนะครับผมหวานเจี๊ยบไปเดี๋ยววัยรุ่น อ่ะมาดูกันนะครับเราก็จะไม่หมุนวงล้อเหมือนเดิมนะครับหาทุนก่อนนะครับเดี๋ยวไปซื้อตามเทคนิคคนดูเหมือนเดิมนะครับนะ วาวไปสองไม้นะครับ เอ้าว่าวเยอะเว้ยเฮ้ย เออมาบ้างเถอะ นี่เป็นไงล่ะเต็มสูบไปดิวัยรุ่นเต็มสูบไปดิอะไรจะต่อวะเนี่ย อ่ะโอเคกดหยุดไปเลยนะครับพันหก อ่ะอีกสามหมุนนะครับ สวยเป็นคู่หน่อยโอ้โหโอ้สวย อะไรจะต่อวะเนี่ย โอ้โหบักปอบเงย อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับเหลืออีกสองรอบ เออ เออไหลหน่อย โอ้โห เกินไปวะนะ โอ้โห น่าจะโดนสักหนึ่งพันนะรอบนี้นะเอ้ยเต็มคาราเบล อ่ะไม่เป็นไรนะครับขยับไปหกสิบเหมือนเดิม สามพัน นะครับผมไป Let's go นะครับผม อ่ะมาดูไม้นี้กันนะครับไม้นี้ถ้ามันไม่ได้กำไรอีกนะครับผมก็จะไปเทคนิคคนดูเลยซื้อวัดไปเลยนะครับแล้วก็หมุนให้ได้ยี่สิบนะถ้ามันไม่ได้ก็คือว่าเรียบร้อยนะครับ อันแน่ โอ้โหเป็นเคเฉย โอ้โหแปะไม่นอนเลยนะครับ อ่ะ เออไหลไปหน่อย โอ้โห น่าจะโดนแล้วแหละไม้นี้นะครับ <laughs> เต็มกราฟนะครับผม โดนจริงด้วยเว้ย อ่ะไปเบียดร้อยไปเลย เออเป็นไงล่ะ วิวาย โอ้โหได้แค่สิบ โอ้ยบักปอบเงย อ่ะเปิดเปิดตัวโบหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้โหดูเป็นแต่ละอย่าง น่าจะไม่รอดได้แหละทุกคน <laughs> โอเคนะครับก็เต็มการาบิลนะครับทุกคนนะก็ไม่รอดนะครับเทคนิคคนดูนะครับเนาะเออ อ่ะโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเนาะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมมาจุกโลหวานเจี๊ยบเออ